สวัสดีครับ พบกันแล้วครับผมกับนายสุริยันสีแดงนะครับหรือว่าป้ายปูอัดเมืองของชัยนะครับหรือว่าเจ้าหนูกิฟเพนนะครับมันกสิขออนุญาตยืมเพลงชาติพีชายนะครับมา cover นะครับ หัวใจใส่อิ๋วนะครับผมในเวอร์ชันปูอัดเมืองของชัยนะครับ กว่าสิได้พ่อแม่นางต้องย่างมาเป็นหมื่นหมื่นลี ต้องประมือกับปีศาจบดีที่จะชิงเจ้า ไป สู้ด้วยแรงที่มี บางครั้งอ้ายเกือบแพ้พ่าย เจ้าคือกำลังภายในให้อายนั้นสู้ต่อ พระไตรปิฎกที่สุดยอดวิชาก็บ่มีค่าส่ำแม่นาง ไผสิว่าลิงสัวกะสร้างฮักแม่นางคน เดียว อ้ายมันใส่อิ๋วบ่ได้เป็นพระถังซัมจั๋งที่ต้องย่างตามหาพระคัมภีร์ได้พ้อเจ้าแล้วสิรักษาให้ดีต่อจากนี้สิดูแลทั้งหัวใจแม้เส้นทางไกลมันสิเป็นหมื่นหมื่นลี้ถึงปัตตภีใต้ลาลมสลายสิกี่ภพกี่ชาติสิฮักแม่นางเหมือนใจถึงสิเป็นลิงที่ไม่เอาไหน ถึงจะสู้กับใครไม่ได้ ไผว่าเจ้าเป็นปีศาจร้ายอ้ายกะฮักคือ เก่า ดังที่ตือป่วยกายด้วยกล่าวไว้ที่ใดมีรัก ที่นั่นมีทุกข์ ใจขมคมระทมชั่วนิรันดร อีกพันปี หมื่นหมื่นปี ข้าไม่มีวันลืมเจ้า <laughs> ท่อนสุดท้ายแล้วครับผมร้องได้ช่วยร้องหน่อย บ้า พระไตรปิฎกที่สุดยอดวิชาก็บ่มีค่าส่ำแม่นางไผสิว่าลิงสัวกะสร้างฮักแม่นางคน เดียว อ้ายมันใส่อิ๋วบ่ได้เป็นพระถังซัมจั๋งที่ต้องย่างตามหาพระคัมภีร์ได้พ้อเจ้าแล้วสิรักษาให้ดีต่อจากนี้สิดูแลทั้งหัวใจแม้เส้นทางไกลมันสิเป็นหมื่นหมื่นลี้ถึงปัตตภีใต้ลาลมสลายสิกี่ภพกี่ชาติสิฮักแม่นางเหมือนใจถึงเป็นลิงที่ไม่เอาไหน ถึงจะสู้กับใครไม่ได้ ไผว่าเจ้าเป็นปีศาจร้ายอ้ายกะฮักคือเก่า <laughs>